ตาเอ๋วาซาแปดโยโย่จื้อเหม่งมาแล้ว
อยากรู้ไหมว่ามุมเนี้ยมันถ่ายยังไง เริ่มแรกเนี่ยเราต้องนอนใต้จุ๊มเหม่งก่อน
ต้องมีหนอมหนอมด้วย
มุมที่ได้ก็จะน่ารักมาก แต่ตอนเนี้ยเราใช้ซีฟิปมันปรับได้หลายองศาด้วยนะ แล้วก็เอาขนมไปวางไว้ข้างๆและเนี่ยก็คือมุมที่ได้
ตาเอ๋หนอมหนอมอยู่ไหนอ่ะ
เอาเครื่องนี้ไปเชียงดาวกัน
และนี่ก็คือถนนต้นยางที่เชียงดาว จุ๊มเหม่งมาถ่ายรูปกัน
ไม่เอาจูเหม่งไม่ถ่ายแป้นถ่ายคนเดียวเลย
อ่ะไม่ถ่ายไม่ถ่ายก็ได้ ไปไปไปขึ้นรถกลับบ้านแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ย วันนี้หมอกลงหนักมาก มาถามพี่เจมินายกันดีกว่า
อันนี้ภูเขาอะไรคะพี่
จากภาพที่เห็นน่าจะเป็นดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ยอดเขาที่สูงที่สุดของที่นี่เลยครับ อากาศดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนจังเลยนะครับ
ถึงหมอกจะลงยังไงแต่เราก็ต้องได้ถ่ายรูป มือถือรุ่นนี้ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเลยนะ
โอ้ยเจ๋งจังเลย
แค่ยกมือขึ้นมาก็ถ่ายรูปได้เลย
โอ้ยจูเหม่งอายเขา
มาเร็วจุ๊มเหม่งตามมาเร็ว
แป้นไปเลย
โอ้ยจุ๊มเหม่งวิ่งตามมาเร็ว
จะไม่ต้องตามด้วยอ่ะ
แป้นมีหนม
จื้อเหม่งมาแล้วจื้อเหม่งมาแล้วจื้อไม่เห็นเข้าใจเลย
และนี่ก็คือรูปที่ได้
เจ๊เจ๊เจ๊
แล้วพวกเราก็มาวิ่งเล่นกันที่สวนสน มา เจ๊ไดมาถ่ายรูปกันดีกว่า
ไม่ตายกับจื้อเหม่งเหรอ
ถ่ายกับเฮียมั่ง เฮียไดเนี่ยถ่ายรูปง่ายที่สุดเลย และนี่ก็คือคลิปที่ได้ และเนี่ยก็คือที่ที่เราเจอแก๊งสวนสน แล้วเราก็พาเด็กๆไปหาหมอ ก็ฝากที่คลินิกเลี้ยงไว้ก่อน พอถึงบ้านเท่านั้นแหละ
สู้อิสรภาพ
เราลงไปว่ายพร้อมทั้งสายจูงเลย และนี่ก็คือสภาพใจดีหลังจากว่ายน้ำ
จูไม่เห็นเข้าใจเลย